กราบลง
กราบลงเด้อ
กราบลงนำผัวน่ะ เออ
อืม
สามเทื่อเอาบ้านนี้ก็นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นบขึ้น
คือได้แล้ว
อ่านบขึ้นมาดิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาทิมิ
กราบลง
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังมาสามิ
ลัดไปแล้ว ลัดไปแล้ว สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิร์ดสุขุสุคน
เอาเอาเอา
เบิร์ดสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกับช่อง
นางงานดิ
YouTube บ่าวลาวพาเพลิน
แก
คือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมตอนนี้ก็อยู่ที่เฮือนอ่านางร้อยอายเกิ้งพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาพบมาพ้อกันตอนสีสวยๆนี้จักหน่อยนางร้อย
สบายดีเพื่อนแม่
สบายดี โดยโดยสบายดีเนาะนางร้อยไปล้างมือเด้อเข้าไปนำกันได้กับผัวจะได้เนาะ
มึงดูกินนางงานดิบนะยำกินอยู่นะ
อ่า มื้อนี้เราก็มาทำตามพี่น้องเอ้ยเนาะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นแนะนำมาพี่น้องเอ้ยแนะนำในสิ่งดีๆหั้นแหละ
ใช่บอก แม่จะกิน
คือเพิ่นขึ้นเฮือนใหม่นี่แหละพี่น้องเอ้ยขึ้น
แม่จะบอก
ล้างก่อนซีนทันล้างมือ
เฮือนใหม่บัดยัง
เดี๋ยวพ่อเอาลงไปเดี๋ยวมา
ก่อน
ขึ้นเฮือนใหม่บัดยังบ่ทันได้ได้มื้อได้ยามเลยท่านอยากขึ้นก็ขึ้นหั้นนะแบบขึ้นแบบฉุกเฉินก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยสิมาแบบ
ที่กัด
วันนั้น
อ่าทำพิธีแบบว่าขออยู่ขออาศัยก่อนชั่วคราวหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบอกเนาะว่าสิเฮ็ดจั่งใดแหน่ก็เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นบอกมาว่าลาวก็ทำตามในอะไรที่มันดีๆหั้นแหละเราก็แนะนำเขาเฮ็ดเอาเนาะไปมันก็สิดีหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนี่ยก็ดีเนาะเราก็เฮ็ดประจำหั้นแหละเวลาสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราก็ครอบเจ้าที่เจ้าทางคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเข้าไปข้างในเอา
เอาเหยียบนะ
เหยียบธูปอีกเหรอเอ้ยมากระทิ่มไว้นี่เด้อ
เหยียบเลขได้หาเหยียบเหยียบเลขสามโตวได้หา
เอาสบายดี
สบายดีสบายดี
โดยโดยโดย
เหยียบเลขสามโตว
อ่าสบายดีเนี่ยพอเก่งว่านี่นะ
คืออยู่ได้
จะมีหมอนบ่
หมอน
หมอนเอาหมอนมาใบหนึ่ง โดยให้แล้วเอาใส่หมอน แต่ว่าหมอน
ให้มันสูงแน่เด้
แต่ว่าหมอนตัวนี้นะบ่ให้เอาไปหมุนได้
โดย
ให้แล้วพิธีก่อนจึงเอาไปหมุน
สามมือแต่ว่า
แมนอันนี้คือคันหาพี่น้องเลยเนาะหาก็มีแบบคันหาหาแหละมีธูปมีเทียนธูปนี่ก็สิไปอ่าสิไป
จุดธูปอยู่ลุม
จุดอยู่อยู่ลุ่มอยู่ข้างนอกพู้นแหละ
อยู่ต้นหมอกต้นไม้นั่นแหละ
อันนี้คือเฮาสิเอาบุญมีก็สิตื่นเพราะบุญมีบาดนี่
อย่ามัน
อย่า
คือว่านอนแล้วยังสิตื่นอยู่บ่บุญมี
ชอบไว้ชอบไว้
ส่งไม่ได้ใส่
เป็นไว้ไว้มันแหละประกาศแล้ว
เนี่ยนะมันบ่ให้ลูกมาเฮ็ดมาต้องเด้อคันนี่เด้อ
โดย
ให้วิทย์ก่อน
ให้ได้สามมื้อสามมื้อสามคืนนั่นแหละ
นางลอย บ่ลูกนั่นก็ห่วงน้ำหนังมันนะกินได้กินหนังมันแซ่บ
ก็ขึ้นมาอยู่นี่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดพิธีพิสังดอกพี่น้องเอ้ยแบบต่างแบบว่า เออมันแบบ
พบลบกับพ้นนะ
อบรมปบฝน
โดย
ฉุกเฉินก็แม่นพี่น้องเอ้ยคันสิไปอยู่นะมันก็โหยมันก็เปียกหั้นแหละเนาะ
เปีย
<coughs> มันเปียก
เพราะว่ามันทางลมทางฝนมันตกแห้งเด้
อืมผลสะผลสะ
ฝนสาด
ไปนั่งนำผัวเจ้า นี่นั่งอยู่นี่ นั่งอยู่รุมนี่ก็ได้เออนั่งอยู่นี่
นั่ง เด้อ
เพราะเพิ่นใส่ส่งทางหน้า
นั่ง
เด้อ
ทางหลัง
คุมคาบสามเถื่อเด้อ
แม่นก้มขาบลง
กราบลงเด้อ
กราบลงนำผัวน่ะ เออ
อืม
สามเทื่อ
อืม
เอาบ้านนี้ก็นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นบขึ้น
คือได้แล้ว
อ่านบขึ้นมาดิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาทิมิ
กราบลง
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังมาสามิ
ลัดไปแล้ว ลัดไปแล้ว สวาคาโต
สาวาคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังมาสามิ
ภะคะวะโตธัมโมธัมมังนามัสสามิ นางร้อยบัดสิหัวเนี่ยได้อะเว้าบาดนี้
เอา
อ่ามื้อนี้ผู้ขา
เอามือนี้ผู้ขา
ก็มีดอกไม้คันหา
มีดอกไม้
เนาะ
คันหาถูกเทียน
แม่น
ให้เจ้าถิ่นเจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่แหละให้ยินยมสมซื่นยิ้มนำไหลไฟสว่าง
มาครอบเจ้าที่เจ้าทาน
ให้อยู่ดีมีแฮงบ่ให้เจ็บบ่ให้เป็นได้คออยู่คออาศัยอยู่นี่แหละ
โดยขออยู่ขออาศัยก่อนเนาะ
โดย
ขึ้นบ้านใหม่เฮือนใหม่เนาะว่า
โดยคืนเฮือนใหม่บ้านใหม่เฮ็ดจั่งใดไปคออยู่คออาศัยนั่นแหละเจ้าถิ่นเจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าเมือง
อ่า ก็ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ให้ยืนยืนเป็นสุข
ให้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นฮักเพิ่นแพงให้เพิ่นหุ้มเพิ่นหอม
ให้พ่อรักพ่อใหญ่เพิ่นแพงเพิ่นหุ่นเพิ่นหอม
โดยเฮือนซานก็ให้แล้วไวๆ
โดย
เว้าน้ำแม่
เนาะ
ให้เลี้ยวไว้ๆเฮือนสารบ้านซองก็ให้แล
นำเรา
โดย
ไว้ๆ
ลูกก็ให้เลี้ยงง่ายใหญ่ไวให้พังความพ่อความแม่
ลูกก็ให้เลี้ยงง่ายไง ให้พังคมพ่อคมแม่ได้อืมอย่าเที่ยงหลาย
โดย บ่ให้เถียงพ่อเถียงแม่
โดยอ้าวให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อสา
บ่นม
อ่าสาธุเอา
อุกสาวันทานิพันติติยังสาพังสัพพตาตานิสุปฏิติยังสัพพตาเอาสบายดีครูบาอาจารย์ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อความจิตจะได้ความใครมีเด้อสาธุ
อย่าพอเกิ่ง อ่า
อ่า
จักว่าเราเป็นยาโคจักเราได้เลย
ปะ บาดนี้ก็ลงไปลุ่มพุ่นนางร้อยก็อยู่เทิงนี่แหละมีแต่ให้ไอ้ผัวจะไปก็ได้โอ้
เป็นได้บ่แม่นว่าเราบ่เป็นได้ทุกคน
เป็นนะ
ทุ ทุไป
นะ
โอ้เอาเบิ่งเห็นบ่เห็นบ่ห่างห่างเขาเรียกมึงเลยเลยเห็นบ่ห่าง
ทุไปสามดอก
เห็นบ่
เขาเห็นเจ้าได้เฮือนงามเขาได้เบิ่ง
พูดจักดอกปะ
เอามาสามเอามาสาม
เอานะไปจูดนะ
โอ้รู้สึกดีได้มันเลย
น่ะ
รู้สึกดีบ่
เด้อ มานี่
อ่ำก็ดีตัว
เอาเอาถูกไปนะ
แล้วก็
ถูกเสียงอะไร
เบิ่งข่าวไกเผาเมื่อใดเบิ่งสุดทูดตัวนี้สุดก่อนได้
ข้าวได้สองโมง
อ๋อนี่นี่สุด
ใช้กับไผ่นะ
เอาครับ
มีบ่เอาไผ่นะมีบ่กับไผ่นะจ๊ะ
เอาอยู่นี่อยู่นี่เอาคลิปอันนี้นี่
จะอยู่ในใส่อะไรกับไผข่อย
เอาก็มีเลย
อ๋อเอาไว้จูดแมลง
อะไรเก็บไว้เก็บไว้ครับ
ไว้จูดแมลงสามมือเด้อจูดเด้อ
เจ้าเล็กจูอันนี้ก็ไปหอยไว้หอยไว้ตรงหัวอย่าลุกจะลุก
เอ้กับไผข่อยอยู่หลุมสิก็มีเอ้า
ทำไม่ได้
เออพอดีเลยสองโมงมึงไหนดูมึงนี่เนาะ
แม่นๆอันนี้แหละนี่แหละนี่อยู่นอกนี่ก็ได้นี่จะทุบปักอยู่นี่ก็ได้นี่นี่นี่อยู่นอกนี่แหละนี่นี่นี่อยู่เนี่ยบ่มันเป็นแปลนนี่
ตัวนี้ตัวตัวนี้ข้างในวะเขาจูดตัวนี้
จุดทูบก่อนไปยังจุดน้ำลังอันนี้นะ
ตัวนี้นะ
แม่นไม่ได้ยังจุดน้ำลังจะคอจะบอกคนเรียบร้อยก่อนจะจุด
เอามาสามดอกแล้วฟาดไปหอดจากดอกอะนะ
สาม
หอดสี่ผู้อันนี้คือ เจ้าที่เจ้าทานนี่คือพระแม่ธรณีอ่านะอยู่ในดินในดอน
แม่น
อยู่เทิงนี่คือ คุณพระคุณเจ้า คุณพระศรีรัตนตรัย
มาได้ได้เว้าเด้อมาได้
อย่าได้เท่าไป
อืม
อ่า
อ่า
สาธุ
สาธุ
เนาะก็เว้าไปแล้วนั่นได้มันดีผู้ข้ามา
เออให้อยู่ดีมีแห้งให้ผู้ค้าให้อยู่ดีมีแห้งคออยู่คออาศัยอยู่นี่นั่นแหละ
ขออยู่ขอพักพาอาศัยเนาะในดินดอนตอนหญ้านี่แหละ
ในดินดอนตอนยานี่แหละอย่าทวงอย่าถามได้เห็นว่าก็ได้แล้วอยู่นี่จะนมาทวงมาถามเล็กน้อยบ่แม่น
เนาะ แม่น โดยให้อยู่ดีมีแห้งเนาะ
แม่น
สร้างลูกปุกขึ้น
ให้สร้างลูกปลูกขึ้นให้คอย
เออเฮ็ดหยังก็ทำ
อยู่เย็น
อยู่ดีมี
หยังก็ดีอยู่เย็น
เป็นสุข
แห้ง
เป็นสุขก็ว่าไป
เล็กน้อยฮู้ฮัดเล็กน้อยเว้าเสียงปากเสียงดังก็อย่าหายอย่าเครียดกันได้เห็นว่าก็ได้อยู่นี่จะแบบเอ้าลูกหลานจักด่าหยังเว้าหยังบ่แม่นได้อย่าอย่าถือสาลูกหลานนี่แหละมาให้ถือสาเด้ออ่าเจ้าถิ่นเจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าเมืองให้อยู่ดีมีแห้งเด้ออยู่นี่ก็ได้คอยก็อยู่นี่นี่ให้
โดย โดยปลูกพืชปลูกผักเฮ็ดหยังก็ให้งอกให้งาม
ให้ปลูกผักให้งามได้อืมให้คุ้มครองได้ปกปักรักษา
เนาะ เออ โดย
ให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานได้มาให้เจ็บมาให้เป็นได้ อืมให้อยู่ดีมีแห้งในพญาตลูกค้าก็ให้หายเด้อหายให้ตนหายโตหายทุกสิ่งทุกอย่างให้หายพญาตลูกค้าเด้อให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้ร่ำรวยเงินทองเฮ็ดหยังก็ดี หายพยาธิโรคาก็พอแล้วว่าสิให้หายตนหายโตนำ
อ่าให้อยู่ดีมีแห้งไปเด้ออ่า
ไอ้ กึ่ง
จุดแบบนี้นะ
เจ้าตัวนี้เด้อ
โอ
ขอเลขขอเบอร์เล้ยเด้อเจะทินจะทาน
โดย
บ่น้องสิถ่า
สามโตเนาะ
อืมให้เลขสามโตเด้อจูดยังให้ออกในนี้เราได้ให้ออก
จนเต็มสุดพุ่นแหละ
ให้เบิ่งอยู่นี่เราได้
เลขลาวเนาะงวดนี้เนาะ
เอองวดลาวได้
เรียกแล้วได้ถึงมันนี่มัน
ให้บอกจัดแจงได้เจ้าทินเจ้าทานเลย
โดย
บ่ต้องอ้อมเนาะ
โดยให้
ตรงๆเลย
ให้บอกตรงๆได้
มาปวดมาพานมนุษย์มาหน้าและคนถูกข์คนยาก
อืมอ่าทุกยากปากมองและเห็นเราบ่าวเล่าวไปก็น้ำน้ำแข็งก็ลอยน้ำน้ำห้อยก็พ่นเห็นนั่นได้เพิ่นก็ทุกข์คือกันนั่นแหละให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานแหละเพิ่น้ไป
โดย เงินทุกข์ยากคือกันนั่นแหล วผู้ค้าก็ได้
บอกได้
หาเงินเลี้ยงลูก
อย่าตวะกันได้บอกอันนี้ก็ได้
หาเงินหาคำเลี้ยงลูกคือกัน
อืมหาเช้ากินคำหาคำกินแรงคือกันได้เพิ่นก็ได้
ส่งลูกหามลูกเรียน คันบ่เซาะก็บ่มาคันบ่หาก็บ่ได้
เออ
เสียบได้บ่เพิ่นเสียบบ่ได้ก็เสียบบางมันแป้นในเครื่องเสียบที่ขี้ดินนะ
ผู้ค้าก็ได้
เสียบหม้องที่มัน
มันสิหลุดเดี๋ยวมันสิหัก
บ่ให้พื้นมันเปียกได้ซะมัน
ให้มันเป็นแป้น
อืม
เห็นอยู่บ่เด้ไหมไหมเวลามันอันนั้นน่ะมันสิ
สิไม่แล้วว่าบัดนี้
เออ
มันสิเละสิหายนะ
ฝนสิบ่ห้ำก่อนบ่
ไป ขึ้นก่อน เดี๋ยวเราลงมาเบิ่ง
ไป
โอ้ยว่าน้องสิได้ตัวเด็ดแล้วมื้อนี้จ้าสบายดีอ้ายเจิ้น
ไป
สบายดีสบายดี
เออสบายดีบ่ล่ะ
โดยโดยสบายดี อ่าบ่าวนงพาเลาะก็มาคือกันอีก
ทุกคน โดยมื้อนี้มา
เออฝนตกก็บ่อยู่อีกบ่าวนงก็ดี
บ่น้องก็หาเช้ากินมื้ออื่นท่านผู้ชมเอ้ย
อ้าวก็ดีตัว
อยู่หาเช้ากินมื้ออื่น ดีได้
บ่
ดีได้
บ่าวลาวละฮะ
ย้อน
หามื้อนี้กินมื้อนี้ได้
อืม หาเช้ากินค่ำนี่เฮ็ดได้ได้ชนะบ่าวนง
โอ้
แสดงว่าบ่าวนงโอ้สุดยอดได้เจ้านี่ เนาะ
หาเช้ากินมื้ออื่นนั่นของมื้อวานนี่ก็มากินมื้อนี้แหละ
อ้าเบิ่งนี้นี่นะ กินหนัง
ไป
อ้าตะ
นี่เด้
ทางแม่ทางลูกได้กินนี่ได้เวลาเขาลงไปกินแล้ว
มันเด้
เชื่อคนนี้
เจ้าบัดเป็นแนวนึหนังเรา
กินนางดิบ
กินหนังดิ
กิ
เอาอีกแล้ว
เอาดิบบ่น่ะ
บ่บ่ได้กินมีแต่ลูกกินบ่ได้กิน
เอา
เออเอ้ยอาตะ
เอาอีกแล้ว
คนแขนสแตนด์อัปเลยบ่าวน้อง
กินยังสนางลอย
อีช่างคอยบ่ได้กินยัง
จะกินยัง บ่ได้กินบ่
คือปากตีงอมแงบงอมแงบซะ
อย่านะที่ให้มันสุกอย่าอย่าอย่าให้ลูกเจ้ากิน
เรากินหนัง อีกนี้อังงับอังงับ
บ่กินเด้อนะมึงเพลง
พวกเราเอาเอาเอาลงเอาลงไปอยู่ตารางไปไปไป
อีกงับอีก ใช้มันคิ้วขาวจ้า
ไปเอาลงไปหมดขึ้นเลย
อืมหมดกินเลย
ใครก็หมดจีให้ลูกแม่นางลอย อย่าให้กินนะดิบนะบ่ดี
เขาไปให้กินได้ดิบนะ
มันมันลูกสาวจะน่ะจอยลงเด้อ
พยาธิหลายเด้กินดิบจักอิหยังล่ะเขาว่าพยาธิ
เรื่องร้อยเจ้าเราพาลูกจะกิน
นาสิเอากินมันก่อนเด้อบ่าวเรา
ฮะ
เอากินมันก่อนเด้อไปลงลงลง
เบิ่งแล้ววะนะ
อืม
เบิ่งผู้ผู้ไปเบิ่งผู้
เขาบอกให้อย่าไปถิ่มด้วยใจไปถิ่มเลย
ไปเบิ่งผู้
ทางคุณก็คานมาเลย
เบิ่งผู้ผู้สิโดดเฮือน
บุญมีบุญมีบุญมีเอ้ยไอ้ปานจะเห็นอะไร
ฝนอย่าพาตกได้อเฮ้ย
ให้คอยเมื่อก่อน
ทูบ บ่ทูบสิดับก่อนได้จะน้อยฮะ
แม ม่นแหละ
บุญมีสิกินหมดเลย
ดีให้ลูกกินแนะ
เป็นไดกินหยังกิน
เลย
กินหยังกิน
ให้บอลเลย
บุญมีบุญมีสิกินหมดเลยหัวยำยำ
เจ้าบ่ได้จงไว้ให้ลูกบอกกิน อันนี้
บุญมีสิกินหมดแล้วว่ายังฮะ
พ่อกับแม่กินเบิดแล้วบ่ได้จง บ่จงไว้ให้ลูกเด้
ลูกหิวบัดนี่
อ่า
ลูกหิวบัด
ตอนนี้เนื้อ
บุญมีสิกินหมดแล้วสิจับหมดแล้วผู้อ่า
ตัวมาจากไหน
อ่า ลูกไอ้เกิ่งลูกไอ้เกิ่งวันนี้ลูกไอ้เกิ่ง
หลัง
พ่อกับแม่ไปใช้ละบาทนี่
หลักเอาเมื่อ
ฮะฟ้า
พ่อกับแม่ไปใช้หมด
เออ
เอายืนยืนยืนโอ้ยลูกตะเกิ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้กินเนี่ย
ลูกตะเกิ่งกับยายลอยอืมลูกตะเกิ่ง
ยังเลย
ไอ้หัวเป็นเหาหัวเป็นหยังนี่เป็นตุ่ม
มื้อหน้าน้ำกินบุญเพ็ง
ไม่ใช่
ฮีดกินบ่อีนั่นเฮ้ยเอ้ยเอ้ย
บ่ได้ไปในเมืองแต่มัน
อืออืออือ
ฮึบ อึบอึบอ่าโตมันจมอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันมันนั่นเลย
อืมนางบุญมี
มันอ้วนเลย
ต้อง
สมสื่อเจ้าอีหลีเนาะนางบุญมี
เดี๋ยวจะไปทางได้บ้านเลยนะเพราะว่าดังไฟจีให้ลูกลูกจะหิวเขาจะเสียอะไร
ดังเลยดังเลย
จีได้ เห็ดกินเพื่อประจงไว้ให้ลูก
อืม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 
พอกับแม่อิ่มแล้วแหละ
ดูนี่หมดขึ้นมาเลยเด้นี่
อืม
อู้แล้วแล้วไอ้เกิด
ลูกกำลังสิเก็บกินหมดนี่
ของกินบ่จงไว้ให้ลูก
ดังในเตาเลยน่ะ
ลูกกำลังสิเก็บกินหมด
เพ่งเพ่งอะเพ่งเอง
มันว่าของกิน
ดังยาก
เพ่งเพ่ง
บ่จ้ะ
เลยพี่น้อง
เพ่งเองเพ่งเพ่ง
ฝนตก
บุญมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกเลขบอกเลขป้านะก็ว่าสามตัว
บุญเพ็ง
เร็วเร็วเร็ว
กินยังอีกน่ะกินหน่อบ่กินหน่อไม้บ่
บอกไป บอกไป
ไปชื่ออันที่ไดเรกมาให้ใหม่นี่
ไป
อย่ากินหน่อไม้คมนะ
หิวเขาได้ ลูกเจ้าน่ะหิวเขาได้
บ่ บ่
หน่อไม้คมอยู่
ตั้งมันอยากคิดมันหิวตั้งภาษามันนั่น
จะในกระเพาะขึ้นนะกิน
อะมันกินข้าวอันมันมันหิวข้าวแล้วมันเอาข้าวมาจำกินดูแล้ว
บ่
เอออะมันหิวตะกี้
อืมปลานี่เด้นางน้อยจะเห็นอะไรปลาซิวนี่
บ่มกใส่ใบตองไว้ให้ลูกก็ได้
เจ้าก็เห็ดไว้ให้ลูก
มกใส่ไม่ตองไว้ กิบไม่ตองนะไปมกไว้
ดังไฟแล้วก็มก
เอา
อืม
เก็บใบตองแล้วก็ใส่
เลือกเลือกก่อนเลือกเหยื่อก่อนเฉอะอันนั้นก่อน
เอาเอา
ใส่
ใส่เกลือใส่แป้งนัว
ใส่เกลือใส่แป้งนัว ใส่น้ำปลาแดกลงหน่อยหนึงคันว่าสิให้ลูกกินเฮ้ยมัน
อู้เอาก็ได้
ไปใส่
ไอเนาะ
บอกไว้กิน
มันไอบ่ให้มันกินได้บ่เนี่ย
ใส่แต่เกลือกับแป้งนัวแล้วก็อุ
คันว่า
มะขามใส่ แกะข้าว
คันว่าสิ
ถ้ามีหมดแดงกับหมดแดงใส่
อืมให้มันบ่แดงขั้นให้คัก
อืม
นางลอยนำก่อนแล้วบ่ฮอดซ้ำ
ค่ะ กินบ่ได้เห็นเป็นยา
เอ้า ก็บอกให้เจ้าคั้นเจ้าบ่คั้นเห็นซี้นควายก็ตอกซี้นควายแล้วลืมฮอดปลาซิวบัดนี้
เสียไว้อันอาหารสุดท้าย
อืม
หลังจากฝนตกฝนตก
เอาตำบาววันนั้นได้
เก่าไปพี่น้องเอ้ย
ไปกับบ่าวโมอันนาบ่าวมดนั่นเลย
อากาศไปใส่ก็สิไปยาก
ไผ
ไส
เป็นหยังบุญเพลง
บ่าวมันมันอยู่ชิโน่ที่บ่าวใช่
มาจะบ่นี่บุญเพลง
อะหยัง
นี่เด้
คงดี
มาไผ
เราว่าเอ้าใจอยากได้
มาลุงเจ้า โอ
คอยให้
้
เรามากับเราบ่มา
นี่แหละบุญเพลง
อืม
FC ลุงปางนี่นะสลาด
คอยว่ามาให้เด้อ จากหัวหนึ่งสองหัว
ไผ
สลาดหรือบุญเพ็ง
จากเบายังว่าไม่
บ่มอด
เออไปกับเบามดฮะ
ใช่เอาเบิ่งในเสียนะ
จากเบายังละว่าเขา
เออ
เออ
คอยคอยอยู่ชิโน่เหรอวะ
พอลูกแพทย์น่ะบ่
เออแม่นพอลูกเฟสฮะ
อ๋อ
เขาที่เราอยู่เซโนบ่ได้เซโนจักที่บ้านเดียวกับเบาจอย
นั่นนั่นว่า
แม่นบ้าน
เรา
บ้านเดียวกับเบาจอย
เดียวกัน
เราว่าอยู่ชิโน่
ลองมันกัดเด้อ
บ้านเดียวกัน
เซโนคือกันแหละข้อยก็อยู่เซโนคือกัน
อืมเฮาเลย
เมืองเด้ซะ
เมืองอุทุพร
เคยเห็นไหม
แม่นเมืองเดียวกัน
เมืองเดียวกัน
เราว่าเขาอยู่ชิโน่นี่นะ
แต่ แต่ว่าบ่ได้อยู่ในเมือง
แม่น
ชื่อยังน่ะมา
ตอนเราว่าเขาอยู่ชิโน่นี่แถวตลาดอันเราว่าแถวตลาดอัน
ชื่อว่าอีดำว่ะ ฮะ
ชิโน่นี่เลยเลยไปพุ่นเราว่าทางเลยขึ้นไปเวียงเขา
บ่แม่นอันนะบ่อ้ายบ่อ้ายหรือน้องโอลินั่นน้องบ่
เออเบาลิ
อุ้ย
เบาลิมันนั่นพอ
โอลิบ่
โอลิ
แม่
อ้ายกับน้องเขา
แม่นนั่นว่า
อ้ายกับน้องเขาเลยอันนั้นน่ะ
เออบ่าวโอลิกับบ่าวบอส
อ่าแม่น
เอาไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิไป
บอสน่ะเป็นอ้าย
บาบอดเป็นนายคนชิโน่คือกัน
สัมผัสบอกกึ่ง
แม่นเขาก็ขึ้นเมืองเชโนหั้นแหล้ว เมืองอุทุมพรนั่นแหล้ว
บ้านเขาก็ต่อกับบ้านข่อยนั่นแหละ
เออ
แต่ว่าฮอดบ้านเขาก่อน
ฮอดบ้านเขาก่อนแล้วก็เลยเลยไปบ้านข่อยบ่ได้ไกลกัน
เบาลิเบาลิ
โอลิ
เราว่าเขาอยู่ชิโน่เราว่า
โอลิ เอื้อยกับน้องอ้ายกับน้องเขา
คอยโทรโทรบ่หมดกะสามอยบ่เห็นมาเลย
พ่อแม่พี่น้องเชิญไปทาง
จะโทรไปบ่
โทร
โทรไปวันไหน
เขาว่าขึ้นมาแล้วแม่
โทรติดอยู่บ่
ติด
เด่นน้ำเพิ่นเนาะ
ของละวานเงินอันเงินเฮ็ดเฮือนสมทบกันน่ะนะ
จำเป็นนะพ่อ
อืม
แล้วคอยบ่ได้เอาคอยว่าปะไว้น้ำเจ้ากันเจ้าเห็นบ่าวลาวเจ้าก็ให้แล้วว่าเขาว่าเรื่อง
บ่ไป ยังคือบ่ไป
และและ
เราให้แล้วบ่บ่าวลาว
โอ้ยบ่ได้เจอกัน
ฮะ
บ่ได้เจอกันจักเทื่อเดะ
บ่ได้เจอกันตั้งแต่มาเฮ็ดพี่แล้วก็บ่ได้เห็นกันเลย ไปคนละทาง
บ่ได้พ้อกันดอก
เงินหัน
จะถามเขาว่าได้จ้ะ
เงินหันล้านหนึง
อ่า
เราให้คอยให้
ก็บ่ฮู้นั่นแหละ
จักแล้วบ่ฮู้นำไผแหละ
จะคือบ่ถามถ้าจะโทรไปจะถามที่ข่อยบ่จักได้
บ้า
นั่นแหละคอยว่าคอยจะ
บ่ได้เจอกันเลย
คอยอยากโทรถามว่านั่นได้เงินนั้นทำทบเฮ็ดเฮือนหั่นน่ะ
โยโทรถามเลยว่า
อันกล้าบ่โทรถามบ่เบาลาวเขาก็
ห่วย
อ้าว
บ่กล้าแหล้ว
เกี่ยวอิหยังกับข้อย
อย่า
มันบ่ได้เกี่ยวกันได้จังไดเขาสิว่าจ้องเจ้าไปถามบ่แม่นสิข่อยไปถามแต่เขาว่า
บ่ยาแหละยาแหละพอแหละยาแหละเรากัน
อืม
คันว่าเจ้าถามแล้วสิคือสิข่อยไปถามจังนั้นอยู่
หันเรา
ก็แล้วไปแหละจะเขาไปช่วยทางใหม่แหละไปสิจักหรือว่า
อืม
เขาบอกผู้หลักผู้ใหญ่ว่าเออไปช่วยทางนั้นทางนี้แหละเด้อแล้วก็แล้วแหละเงินส่ำนั้น
แล้ว เงินจำนั้นยาแหละบ่ถามนะมันจะได้อาย
ไปทางอื่นแล้วก็
เราว่ายังเฮ็ดเฮือนเฮือนในบ้านนั่นบอก
จักแหละ
เออเลือกปลาซิวบ่น่ะอืม รู้สึกดีอยู่บ่บัดนี้เฮ็ดแบบนี้นะ
รู้สึกดีอยู่
รู้สึกดีเนาะ
อ่ามันก็ดีแหละเนาะเราแบบมันโล่งเดะ
ก็ดีแหละเฮาได้บอกได้เคาะเพิ่นเลย
มันโล่งมันสบายใจเรา
โดย
โอ
เอาแต่กี้นี้ข้อยจับทูตกินเขาบอกข้อยรู้สึกดีจักแนวใดมื้อนี้นะ
้
อืม
บางเทื่อเราสิบอกอันน่ะตะกงบ่ค่อยสิจัก
ตัวตรงเนาะ
อ่า
ฮ้าย
ของคอน้ำลาวเลย
ถูกให้แหน่เด้อสิมาหาอ้ายเกิ่งคนทำอิฐ
สาธุให้ถึกเด้อ
สาธุสมพรปาก
แม่น
เนาะบุญมี
อย่าว่าได้ถึกแล้วเพนอยู่ซอยไหม
โอ้
อา
ย
จัก
บ่าวน้องก็คือบ่าวน้องนี่แหละ
จักสิถูกแม่ถูกลูกให้เนาะขอให้ถูกแม่หั้นแหล้วเฮ้ยขอให้ถูกแม่ ลูกถูกแม่แหม
อ่าเลี้ยวเบิ่งเลยเลยนะฮะ
คนทางบ้านอื่นเนาะ
เออเอาเลี้ยวมันแม่นสิเลี้ยวเบิ่งเฮาเลี้ยวแง่นขึ้นเทิงได้
อ๋อ
ว่ารถไทยกินนี่ดิเขามากินนี่
เต็มมันบ่
อ่าเขาเลี้ยวเลยเลย
ให้บ้านน้ำบงเห็นเด้เนาะ
โอ้เมื่อวานนี้เราก็แต่วันนี้เด้คุยมาสัมผัสนะก็ว่าไปแล้วแม่ฟองพูน
จักเพิ่นได้ฝอคำพูนเราก็
เอาอันน่ะเจ้าอะอะตอนเฮาอันอาหารเด้อันอาหารแม่แม่ก็พูดแล้วฮะ
โอ้แต่เพิ่นอันนั้นน่ะบ่เอ
เออ
อ เออๆๆๆ
เจ้าผัดบ่ได้เบิ่งซ้ำเราออกจากนั้นแล้วเจ้าบ่ได้เบิ่งซ้ำเฮาซะเห็นอันน่ะแม่คำพูนนะเกือบสลบโดนน้ำพอเราฮะ
โอ
ค่อยไปดึงอันออกนะฮะ
้ ที่ได้ยินเสียงไห้อยู่
อ่า
เออๆเราก็
เป็นหยังพ่อเป็นหยังพ่อเสียบ่
เออ พอเสียแล้วก็มันต่ำหัวใจนะ แล้วก็เห็นนั่นบอนกองพรพอเขาจูดแล้วนั่งเราก็ไปนั่งค่อยไป้ยกมือเราว่าบ้าค่อยว่า
โอ อือๆๆๆ
เหียนมาที่ใส่ก็ข้อยก็ดึง
เห็นกองฟอนพ่อ
ดึงป้าโถเขาดึงขึ้นนี่คือว่าสินหนักๆมันเฮ็ดนะ
หนักผิดปกติ
อื้อผิดปกติเขาดึงก็บอกนะสาวว่าเอามือมือมืออาสาวอันไม่กระแดงเขาเอิ้นไม่กระแดงใช่
อยู่ เออๆ เออ
อันไม่อันยังเขาเอิ้นอันยังอันยังไม่ฮะ
เอออันยาแม่
อ่า
ได้ยินอยู่เสียงไห้ตามหลัง โอ้อะไรคิดว่าเอื้อยของผู้เสียนั่น เอื้อยหลานนั่นบ่แม่น
อืม บ่แม่น
แม่คำพูนเนาะโอ้
แม่น
อันผู้ไปพังก็พังใกล้ๆกับใกล้กันเบิดเนาะ
อืม
ฮ้ายวิญญาณมันก็เข้าสิงผู้อยู่นั่นติบัดนี้
อืม
จ๊ะเอ๋
พวกมาแต่ขายข้าวบ่เนี่ย
เอออ๋อหาบ่แม่นขายข้าวก็ไปหาขอทาน
บ่ว่าไปกันแบบนั้นเลยบ่
เอาแหละ
เออแล้วคิดฮอดอดีตเนาะ
เจ้าบ่ได้เห็นบ่ในบ้านเจ้าบ่
บ่าวนงเคยไปบ่
บ่เคย
แน่คือว่าฮอดอดีต
คำว่าขอทานนี่มัน มันอยาก อันนึกถึงอดีตบ้านนี้เลย
โอ้ย
กับบ้านคำปะแหนขอทานนี่
ว่าบ้านคำปะแนเอาทำไปขอทานบ้าน
เขาเจ้าไปหลายๆนี่คือสิม่วนเนาะแบบไปขอทานนี่นะ ไปหลายๆคนแบบนี้นะ
อ้าวเจ้าไปนั่งเบิ่งอยู่อาณาคิวรถเมล์อันเวียงจันทน์หั้นเด้ออยู่ชิโนนี่ <laughs> เจ้ายังเห็นคัก
มีแต่แถวนี้บ่หาไป
เออ เจ้าก็ถาม้ว่าพี่น้องเจ้าอยู่บ้านใดนะ
โอ
อาเพิ่นก็สิบอกแหล้วเนาะ
อืมเขาก็สิ
บ่คันบอกเขาเจ้าบอกส่วนมากสิมาแต่ทางพุ่นเดะ
ทางใด
ทางเซโปนทางอันนั้นพู้นเดะเมืองพีนเซโปนพู้น
บ่หลิว
หรือว่าเพิ่นตั๋วไปฮอดพู้นบ่เฮ็ดหยังอะน่ะ
มาเขาบ่ต้องมามันนะเขาหาเขายังอยู่นี่เขาเย็นบักหลาย
ใส่แล้วเด้
อะไรกันเลย
ๆฮะ
น่ะ
อย่ามันอย่ามันกินตัวนี้แหละ
ว่าได้
เอออย่ามัน
มาเข้า
แม่น
ใส่น้ำแล้วเด้บ่มา
บ่
เขาเรือหลาย
เออพอดีแล้วนี่พอพอพอมันยังเหนียวอยู่
พอแล้วก็
อืม
อันเด้น่ะ เกลือมันอยู่บ่
เกลือมันเลย
คือโตกลมอลูดอีลีดขึ้นแหน่เนาะบาดนี่ได้กินหัวอาหาร เด้อสาดน่ะอย่าลืมมามาผ้าเด้อพี่เด้อ
โดยโดย
แล้วก็มันแห้งแล้วก็ไปปูอยู่ข้างใน
เจียมอยู่รอจอ
อะเด้ใช้อาจอว่าซั่น
แล้วมันสิกินบ่มันมากินหัวหานพู
เอาๆให้มันกินแหน่
บ่าวลาวจื้อแต่คำว่าอาจอ
เอ้ยอมบี้ดอกเจอ
แม่นเอาให้มันกินดูอาจอเจ้าหั่นให้มันแนมอยู่หั่น
มันกินว่า
FC แห่งว่าบ่เห็นให้ข้าวให้น้ำมันอยู่
เอาให้น้อยแต่
มันกินว่ามันกินมาเบิ่งดู
อืม
มันเคยกินเพื่ออาหารแล้วมันบ่กิน
ข้าวซื่อๆสิกินอยู่บ่
เย็น
น่ะบ่กินซะนะ
สายโยนให้ก็บ่เห็นซ้ำฮอบ่เอาซ้ำ
บ่ดมครับ
อ๋อ มันบ่
อืมตอนนั้นกินตัวน่ะหมอนี่บ่กิน อืมกินก็ให้มาแม่นุชยอง แม่นบ่มาแม่นุชบ่ตัวนี้
แม่น
อันนี้มาอันนั้นมาลุงเจ้าตัวนี้
อ่าโอ้เราก็จำดี
มาสามขานี่
ใช้ชามขาเออ
อันดี
โอ้ยอายคอยนาแต่ยังน้อยจับ
เออ
คือว่าหึน
เอาขานี่มันเป็นแบบนี้แต่เฮิงเลยซะบ่
เออ แต่ยังมันยังน้อยพุ่นโอ
เอ อนึก้ว่าหาก็เป็น
เด้อบอลนุ่ม
เออ
ไปเบิ่งธูปก่อน
มาสูงต่ำ
เอากันนะเฮาก็หากก็ขึ้นมาติดขับรถกินชุดนะว่าจะ
มาเด้อมาสิแล้วได้
ไปเบิ่งธูปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะราศี
มันไวขนาดเท่าไหร่กัน
หลังจากเบิ่งธูปแล้วบ่าวลาวก็สิได้จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
นี่นี่
สิได้จบคลิป
ตัวสุดท้ายนี่รุ่นรุ่น ด้อ
มาเบิ่งอันนี้ก็บ่ได้
นี่
ยังยังบ่ทันชุด
สิเน้นว่าทางหวยเด้อ
เหลือตัวสุดท้าย
ยังอันนี้ นี่ได้เห็นหัวเลยนี่
เหลือตัวสุดท้าย
เห็นหัวแล้ว
เด้ออันนี้เด้อสวนนี่คือกันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่า
ไล่
เขาเจ้าเฮ็ดแล้วนะเพิ่นสิซื้อตะนงตะนางซื้อแนวอ้อมมาให้ซื้อเบี้ยผักเบี้ยหยังมาให้
นี่แหละนี่
แต่ให้เฮ็ดเป็นแปลงเป็นหยังก่อน
โดย
ให้มันเห็นเป็นรูปเป็นละ
ได้
โดยให้เฮ็ดแบบนี้ก่อนว่า
เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดหัวเฮ็ดหยังไว้แล้วก็
เฮ็ดแบบนี้ เป็นหัวเป็นสวนเรียบร้อยแล้วเนาะโมเมนต์ลังงูลังงานนี่
เจ้าสิปลูกคันเจ้าสิปลูกหมักพริก เจ้าก็เฮ็ดเป็นคุ้มมาเออสิเฮ็ดจักคุ้มจักคุ้ม
นี่ มาขีกปวงกันมา
เขาสิปลูกผัก
เนาะ
ตัวนี้เขาค่อยให้อันพอจุนั้นมาตัด
ปลูกผักก็เฮ็ดเป็นนาน
โย
ว่าหัวน่ะสิเฮ็ดออกมาฮอดพี่ซั่นบ่หัวน่ะ
เออตามนั้นแหละ
นี่เด้กระถางอะไรจนหอดฝุ่นบ่เราบ่ไปนะของดิน
ตามนั้นแหละ
เอ้า
เรา
ขุด
ที่เขา
ขุดออกมาฮอดนอกพี่ซั่นบ่
โดย
โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเลยเนาะ
อาจจะบ่เบิ่งบ่
สีแดงอยู่
อยู่ดีมีครับเพลงแบ่งปันกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
งามเลย
เนาะ
เทิงขึ้นลุ่มแล้วว่า
เพื่อว่าสิโชคสิมานำกันบ่
เทิงขึ้นลุ่มถ้าจะเว้านะ
ฮะ
เบิ่งเลขนะเทิงขึ้นลุ่มได้
โอ้
เอาแต่ถึงมาลุม
อืมเอาไปเทิงขึ้นไปพูด
โอ้ย อันนั้น ใบไม้ปิด
แปด
สาม
แปดบ่เก้าศูนย์
สามสาม
เอาสามมาซั่นเอาแล้วแต่ได้
อืม
แล้วแต่ได้ตาไปตามมันได้เบานุ่งเอ้ย
ตามไปตามมันก็ลงต้องรอแหน
แม่นอยู่
นั่น
ให้เกิ่งเด้อแล้วแต่ได้
คอยนะบ่เห็นก็เห็นแต่กลมๆซื่อ
ตาดีได้ตาร้ายเสียเด้อ
ตาไปตามมันได้บางทีเพิ่นให้ผู้นั้นผู้นี้ได้ซะ
เอาหาครูเบิ่งก่อน
เนาะเพิ่นสิโพดผู้นั้นผู้นี้ให้ก็
อ่าท่านผู้ชมเบิ่งนำกันเด้อนี่
ถ้าได้จาน
กะสุเก้านี่เนาะเก้าศูนย์สาม
เก้ากับศูนย์
ให้สาม
เด้กำลังสิออกหั่น
เก้าศูนย์แปด
ยังบ่กด
อ่าน
หมอได้ว่าแปะ
ศูนย์ศูนย์กะ
อันเดศูนย์ศูนย์เก้า
อืม
อันเ
ศูนย์
ศูนย์
ด
เก้าบ่
ไปเลยบ่
โอ
อ่าศูนย์มาเลยศูนย์ศูนย์เก้า
้
ดีซื้อง่ายบ่ต้องจับไหลอันนั้นโลด
แปดศูนย์เก้า
คันมันเอาตีหัวมันลง